โอ้โหอย่างสวยอย่างถูกเลยครับนี่วันนี้ผมบอยเศรษฐราชนี่พามาดูของถูกของคุ้มนะครับปิดก็เสียดายแย่แล้วนะครับนี่เห็นบ้านเห็นโกดังหลังนี้ไหมอ่ะถมสูงกว่าถนนเนี่ยโอ้โหเป็นเข่า 50% ได้นี่ผมมาอยู่เกาะกลางถนนเลยนะครับเส้น 333 นี่วันนี้พามาหาคุณหนึ่งเจ้าของใจดีนี่แกขายถูกกว่าทุนเลยนะครับต่ำกว่าทุนอ้าวอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงทำไมถึงต่ำกว่าทุนต่ำกว่าจริงหรือต่ำกว่าแหกตาเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะตามมาเลยครับ อ้าวตามมาเลยครับอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
คุณอะไรครับเนี่ยครับ
คุณหนึ่งครับผม
สวัสดีครับคุณหนึ่งครับนี่
ครับ
คุณหนึ่งอันนี้เราอยู่เกาะกลางถนนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ขออนุญาตแผ่นกล้องนิดนึงนะครับอยู่ตรงข้ามบ้านสวยๆเลยนะครับคุณหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวนั้นขอหมุนตัวก่อนเสียงรถมันดังมากเลยนะครับเสียงดังไหมท่านผู้ชม100 กว่าคนทั้งแอปสีดำเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูที่อย่างถูกอย่างสวยอย่างคุ้มเลย คุณหนึ่งอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเนี่ยอันนี้ข้างหน้าเนี่ย เป็นบ้านหรือเป็นอะไร
เป็นโกดังสินค้าเป็นโกดังร้านขายสินค้าครับผม
โกดังหรือร้านค้าขายสินค้าคุณหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตำบลพระพาชัยครับผม
พระพาชัย
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
โอ้โหเส้นอะไรครับเนี่ยครับ
เส้น333ครับ
333คุณหนึ่งเดี๋ยวผมถามนอกเรื่องนิดนึงของเราเนี่ยกี่ไร่นะ
5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวาครับ
5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวารถมันไปไหนกันนักหนาเนี่ยครับเขาวิ่งไปไหนกัน
เส้นนี้ไปนครปฐมนะครับเข้ากรุงเทพได้ครับครับผม
ไปกรุงเทพไปนครปฐม
ใช่ครับผม
เราอยู่เส้น
ใช่ครับผม
333 จากนี่ไปอำเภอเขาเรียกว่าอำเภออู่ทองสุพรรณไกลไหมครับ
17 กิโลครับผม
ก็ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมากครับ
ของคุณหนึ่งนี่แทบติดอบตเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมติดกับอบตเลยครับ
เขาเรียกว่าที่ว่าการองค์การบริหารส่วนตำบล
ใช่ครับผม
อบตอะไรครับ
พระพาชัยครับผม
อยู่ตรงไหนคุณหนึ่งครับ
อยู่ตรงนู้นนะครับ
หลังคาเขียวๆนั่นนะฮะ
หลังคาสีฟ้าเขียวๆแล้วครับ
มี ธงชาตินะ
ใช่ครับ
อบต ที่ของคุณหนึ่งคือแปลงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับโกดังสีน้ำตาลนี่ครับ
ท่านผู้ชม
โกดังสีสวยเนี่ยครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วจะได้รู้ว่ามันคุ้มค่ายังไง
ครับ
ที่ของคุณหนึ่งเนี่ย5 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวานี่โฉนดสีอะไร
แดงครับผม
แล้วคุณหนึ่งผมถามนิดนึงเข้าเรื่องเข้าราวเลย เราถมแล้ว
ใช่ครับผม
5 ไร่ 3 งานนี่ถมพื้นที่เท่าไหร่
ผมไป4 ไร่ครับผม
โอ้ยเกินครึ่งไปแล้ว
ใช่ครับ
ไฟฟ้ามีไหมครับ
มีครับไฟฟ้าสามเฟสเลยครับผม
อยู่ในที่ของเราเลย
ใช่ครับผม
ติดหม้อแปลงด้วย
ใช่ครับ
ขนาด 50 kVA
ใช่ครับผม
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตหมุนตัวก่อนนะใครเข้ามาฝากทักฝากทายกันหน่อยแล้วกันนะครับนี่ดูเสาไฟแรงสูงนะครับผมไม่รู้ว่าอันเนี้ย22 kVA หรือ 33 kVA ไม่แน่ใจนะครับแต่ฝั่งนี้น่าจะ100กว่า kVA แรงสูงเลยนะครับ โอ้โหรถวิ่งกันเต็มไปหมดเลยนะครับคุณหนึ่งถามนิดนึงแถวนี้น้ำมันท่วมไหมอะ
ไม่ท่วมครับผม
จากกี่ปีกี่ปีก็ไม่ท่วม
ไม่ท่วมครับ
คุณหนึ่งถามนิดนึงตอนที่ ที่ดินเราซื้อเนี่ย หรือเราสร้างเนี่ยลงทุนไปเยอะไหม
เยอะมากเลยครับ
ปั๊ม
12 13เกือบ13 ล้านนะครับผม
13 ล้านนี่เป็นอะไรบ้าง
ก็ซื้อที่ดินนะครับแล้วก็ถมแล้วก็สร้างแล้วก็ไฟแล้วก็บาดาลครบทุกอย่างเลยครับ
หมดไป13 ล้าน
ใช่ครับผม
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
วันนี้เราขายเท่าไหร่
ขาย11 ล้าน9แสนครับ
11.9 ล้าน
11.8 แสน11.8ครับผมพูด
11 ล้าน8แสน
ใช่ครับผม
พูดง่ายๆเสียงรถมันดังอาจจะฟังกันไม่ชัดนะครับทำไมเราขายต่ำกว่าทุนพูดผิดหรือเปล่า
อ๋อพอดีผมจะไปต่างประเทศครับผม
ขายต่ำกว่าทุนเลยนะน่ะ
ใช่ครับผม
อ่ะคุณหนึ่งอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะขอเบอร์ขอให้ละเอียดเลยนะครับใครชอบฝากพิมพ์ชอบหน่อยเสาไฟนี่โอ้โหแย่งกันนักหนาคือไม่รู้จะเอาเสาไฟปักตรงไหนแล้วอะเต็มไปหมดเลยนะครับรถลาวิ่งกันเต็มไปหมดเลย ไปคุณหนึ่งเราเข้าที่เราเข้าทางเราหน่อยนะฮะ
ครับผม
ดูรถดีๆแล้วกันนะครับเยอะมากท่านผู้ชมนะครับไปดูในที่กันนะครับ เมื่อกี้คุณหนึ่งแกบอกว่าถมสูงกว่าถนนเนี่ยประมาณ 50 เซน
ใช่ครับ 10 เซนผม
ถมนานหรือยังครับ
ผมมา4 ปีกับ5 ปีแล้วครับผม
4 กับ 5 ปีแล้ว
ใช่ครับผม
ไปขึ้นไปข้างบนกันให้คุณหนึ่งขึ้นไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวผมขอเบอร์ให้อย่างละเอียดเลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครชอบขอหัวใจรัวๆหน่อยละกันนะครับนี่
เนี่ยครับ
สำหรับคนที่หาที่ถูกๆนี่สูงกว่าผมนี่50 เซนได้เลยนะครับ โอ้มีป้ายด้วยมีป้ายด้วย คุณหนึ่งโกดังเนี่ยสร้างเสร็จเมื่อไหร่
ปีที่แล้วเนี่ยครับผม
ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวรบกวนเดินมากับผมตรงนี้นิดนึงนะครับจะได้มองกันชัดๆเลย
ใช่ครับผม
โกดังตรงเนี้ยกว้างคุณยาวเท่าไหร่อะครับ
กว้าง20ครับผมยาว30 เมตร
20 คูณ 30 มันก็คือ600
ครับผม
ตาราง
600 ตารางเมตรครับผม
เมตร เดี๋ยวคนอื่นเนี่ยเข้ามาเนี่ยเขาอยากได้เบอร์คุณหนึ่งใจจะขาดกันแล้วนะครับจะขอเบอร์คุณหนึ่งไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชม
ได้ ได้แล้วครับ
ถ้าเกิดได้ยินเบอร์คุณหนึ่งเนี่ย ฝากพิมพ์มาหน่อยนะครับช่วยกันพิมพ์นิดนึง
ครับ
เบอร์คุณหนึ่งเนี่ยที่ให้คนโทรมาถามเนี่ยเบอร์อะไรครับเนี่ยครับ
0964295197ครับผม
อีกสักรอบสิครับ
0964295197ครับผม
เป็นเบอร์เดียวกับป้ายเลยเดี๋ยวคุณหนึ่งหน้ากว้างติดถนนเนี่ยเราหน้ากว้างเท่าไหร่นะ ยาวเท่าไหร่ติดถนนยาวกว้างเท่าไหร่
45 เมตรครับผม
45 เมตรท่านผู้ชมผมอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวหมุนตัวก่อนแล้วถามนิดนึงโอ้โหบ้านคนสวยอยู่แถวนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากคนที่พิมพ์มาเนาะ 0964295197 เป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นี่เดี๋ยวขอดูก่อนหน้ากว้างคุณหนึ่งบอกว่า45 เมตร
ครับผม
แล้วลึกเข้าไปล่ะ
ลุกประมาณ200-300 เมตรนะครับ
ประมาณนั้นเลย
ใช่ครับผม
เดิมๆเนี่ยคุณหนึ่งผมสูงแปลงนี่กี่เมตร
ข้างหน้านี้ครับ50 เซนข้างหลังนี่3 เมตรครับมันจะ slope ขึ้นไป
แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยข้างหลังต่ำ
ใช่
ข้างหน้าสูง
ใช่ครับผม
ถมไว้ 4-5 ปีแล้วดินแน่นแล้วนะครับโกดังนี้เขาเพิ่งสร้างเสร็จ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ตอนนั้นสร้างกะจะขายอะไร
ผมทำวัสดุก่อสร้างร้านไฟนะครับร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ
อ๋อ แต่ยังไม่ได้ขาย
ยังไม่ได้ขายมีเหตุจำเป็นต้องไปต่างประเทศครับผม
อ่ะโอเคท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์รัวๆกันหน่อยหัวใจรัวๆให้กำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอเดินตรงนี้หน่อยหม้อแปลงลูกนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่า
ครับ ใช่ครับผม ลูกนี้เลยครับผม50 kVL
ดึง3เฟสเข้าในที่เราเลย
ใช่ครับผมขยายเขตเรียบร้อย
แล้วคนหนึ่ง ผมถามนิดนึงคนซื้อตรงนี้ซื้อไปทำอะไร
ทำได้หลายอย่างเลยครับผมทำธุรกิจได้หลายอย่างค้าขายได้ทุกอย่างเลยครับลองมาเข้ามาดูนะครับว่าอยากทำอะไรอยากขายอะไรมันขายได้หลายอย่างเลยครับ
เดี๋ยวไปเดิน
ทำวัสดุก่อสร้างร้านไฟฟ้า ร้านอะไหล่รถนะครับ
บ้านคนยังได้เลย
ใช่บ้านคนก็ได้ ที่กว้างครับผม
นี่คุณหนึ่งครับ รบกวนนิดนึงนะครับนี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงดูตรงป้ายกันหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่ากม.ที่17เรียกอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ใช่ครับผม
กม.ที่17เส้น333เส้นจากไปนครปฐมได้แล้วก็ล่องใต้ไปด่านช้างสุพรรณล่องใต้ไปทางเขาเรียกอะไรนะ
อุทัยครับผม
อุทัยธานี
ใช่ครับ
ขึ้นเชียงใหม่ได้
ใช่ขึ้นเหนือได้ครับผม
นี่ท่านผู้ชมบางคนไม่เห็นเบอร์โทรให้ดูจากป้ายคนหนึ่งนะครับใครเข้ามาขอหัวใจรัวๆหน่อยละกันเบอร์แกนะครับผมพูดให้อีกครั้งหนึ่ง096 429 5197นะครับ096 429 5197นะครับคุณหนึ่งแกบอกว่าแกลงทุนไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย13 ล้านคร่าวๆแต่วันนี้แกขายแค่ 11.8 ล้านค่าโอนใครออกครับ
ของผมออกเองครับผม
ออกให้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับผม
คนซื้อมาไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องอะไรเลย
ใช่ครับผมหิ้วกระเป๋ามาเข้ามาได้เลยครับผมมาทำกิจการได้เลย
เฉลี่ยผมถามนิดนึง ก่อสร้างหมดค่าลงทุนไปเท่าไหร่
ประมาณ10
เฉพาะก่อสร้าง
ก่อสร้างไป3.2 ล้านครับผม
3.2 ล้าน
ใช่ครับผม
แล้วที่ดินล่ะครับ
ที่ดินผมซื้อไว้ช่วงนั้นน่ะไร่ละล้านกว่าครับก็
โอ้ไร่ละล้านกว่า
ใช่ก็6 ล้านกว่าเกือบ7 ล้านนะครับ
ยังไม่ได้ถมด้วย
ใช่ยังไม่ถมด้วยนะ
ยังไม่ได้ถมแล้วมาถมอีกหมดไปเยอะไหมครับ
ล้านหนึ่งครับผม
ล้านหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่ะที่ดิน5 ไร่ 3 งานก็ตีไว้6 ล้านแล้วกัน
ใช่ครับผม
มาถมอีกล้านหนึ่งเป็น7 ล้าน
ใช่ครับ
ก่อสร้างนะครับ
3.2 ล้าน
ก็10 ล้านกว่าแล้ว
ใช่ครับผม
ไหนจะมีหม้อแปลงแล้วได้
ใช่น้ำบาดาลอีกครับหลายๆอย่างด้วย
น้ำบาดาลนี่เจาะไปเยอะไหมฮะลึกไหม
160 เมตรครับผม
160 เมตร
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดินไปดูกันเรื่อยๆนะครับไปคุณหนึ่งเดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆเลยนะครับที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับข้างหน้านี่ยังขวักไขว่เลยนะด้วยรถลาวิ่งกันเต็มไปหมดเลยนะครับนักลงทุนท่านใดนะครับคนที่จะทำประกอบธุรกิจประกอบกิจการท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับตามแกไปเลยนู่นอบตนะบางคนไม่รู้นะว่าอยู่ที่ไหนนะครับให้พิมพ์คำว่าอบตพระพาชัยอู่ทองสุพรรณมันก็อยู่ข้างๆเรานี่แหละนะครับอบต
ครับผม
พลับพลาชัยอู่ทองสุพรรณบุรีอ่ะไปเดินดูตรงนู้นกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับ
ตอกเสาเข็มไหมครับเนี่ยฮะ
ต่อครับผม
มีเสาเข็มด้วย
ใช่I22 12 เมตรครับผม
12 เมตร
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าลึกมาก
ลึกมากเลยครับ
ไม่มีรอยร้าวไม่มีอะไรเลยนะครับ
ไม่มีครับผม
ข้างในนี้เป็นออฟฟิศด้วย
ใช่ครับผม
นะท่านผู้ชม
เป็นออฟฟิศและห้องนอนด้วยครับ
ของที่ใช้สร้างคุณหนึ่งครับ
ครับ
วัสดุเป็นยังไงบ้าง
เป็นเหล็กมอกครับผม
เหล็กมอกหมดเลย
ใช่ครับผม
แล้วแผ่นเบิร์ดอะไรนะไม่ได้ชีต
ในชิดบุสโคปแซกครับผม
แสดงว่าของดี
ของดีทั้งหมดครับผมผมสร้างใช้เองครับผม
กะไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายครับแต่มีความใช่ครับมีความจำเป็นที่ต้องขายไปต่างประเทศครับ
เราจะเรียก เราเรียก อย่างนี้ได้ไหมว่า
ครับผม
เราทุ่มเทวัสดุอย่างดีเพื่อมาสร้างนะครับเพื่อกะว่าเราค้าขายของเนี่ยให้มันอยู่กับเราได้นานๆในโกดังในสิ่งปลูกสร้างเรานะครับแต่พอเราไม่ได้ขายของดีมันก็ไปกับตามผู้ซื้อเลย
ใช่ครับผม
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันนี้มีที่จอดรถด้วยนะ
ครับ
ครับ ทำเขาเรียกว่าอะไรนะค้าขายของได้
ใช่ครับผม
ร้านค้าได้ ขายคุณหนึ่งว่าแถวนี้ขายอะไรดีถ้าไม่ใช่อุปกรณ์ก่อสร้าง
ใช่อุปกรณ์สร้างอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ
อุปกรณ์ไฟฟ้าขายได้
น่าทำมากครับพวกระบบสายไฟโซลาร์เซลล์อะไรทุกอย่างนะครับพวกท่อ PVC พวกอะไรนะครับเพราะ
อุปกรณ์พวกขายปุ๋ยขายยาทางการเกษตร
ได้ครับผมทุกอย่างเลยครับผม
นัดเข้ามาชมได้เลย
ใช่ครับผมเข้ามาดูได้เลยครับ
มาวันไหนได้บ้าง
มาได้ทุกวันครับนัดล่วงหน้า1วันครับผม
โอเคอย่างคุ้มเลยเบอร์อะไรนะครับ
0964295197 ครับ
0964295197 กับคุณหนึ่งเจ้าของโดยตรงเลยนี่ท่านผู้ชมดูก่อนนะหมุนตัวให้ดูก่อนให้ดูข้างบนเลยนะครับให้ดูอุปกรณ์การก่อสร้างของแกยังไม่ผ่านการใช้งานมาก่อนเลยนะครับพื้นนี่เทหนาไหมครับ
20 เซนครับผม
โอ้โหถือว่าหนาเอาการอยู่นะท่านผู้ชม
อย่างหนาหนาเลยครับ ใช่ครับผม
นี่มีเพื่อนเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องวันนี้เจอที่หนึ่งที่5ไร่3งาน16ตารางวาเกือบ6ไร่วันนี้เจ้าของเนี่ยสร้างไว้เสร็จหมดแล้วนะมีโกดังด้วยมีที่พักอาศัยด้วยแกขายอยู่ในราคาแค่ 11.8 ล้านอย่างคุ้มค่าเลยนะครับ คุณหนึ่งแล้วนั้นห้องอะไร
อันนี้มีห้องนอนด้วยครับห้องนอนออฟฟิศแล้วก็ห้องครัวห้องน้ำด้วยครับผม
เรากะสร้างไว้ตอนนั้นขายของเลย
ใช่ครับแล้วก็พักอยู่ที่นี่ได้เลยค้าขายที่นี่ได้เลยครับ
อยู่ตรงนี้ได้อย่างสบายเลย
ใช่ครับผมหิ้วกระเป๋ามาใบหนึ่งเข้าได้อยู่ได้เลยครับ
แล้วอย่างนี้ครับคุณหนึ่งครับ
ครับผม
ถ้าคนสนใจเนี่ยใช้เงินจองเยอะไหมอ่ะ
วางมัดจำ500,000ครับ
500,000
ใช่ครับ
ให้เวลานานไหม
1 เดือนครับผม30 วันครับผม
1 เดือนนั้นไปโอนกัน
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตชมด้านนี้หน่อยนะครับนี่ท่านผู้ชมดูทำเลเป็นหลักนะฮะให้ดูทำเลให้ดูสิ่งที่มีอยู่แล้วไปประมวลผลเอาละกันว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับเนี่ยให้ดูด้านข้าง ดู นะครับนี่ด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างสวยเลยนะครับแสดงว่าไฟ3เฟสเรารอหมดแล้ว
ใช่ครับผมมาเรียบร้อยแล้วครับผม
ไม่ต้องทำอะไรไปมากกว่านี้แล้ว
ใช่ครับผม
คุณหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยสนใจนะครับมาวันไหนที่เหมาะสุดหรือมาได้ทุกวัน
มาได้ทุกวันครับผม
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดครับผมแจ้งล่วงหน้าสักวันหนึ่ง
มาดู วันหนึ่งก็รู้เรื่องเลยนะครับคือนัดวันหนึ่งล่วงหน้า
ใช่ครับผม
วันนี้ผมอาจจะตะโกนเสียงนิดนึงนะเพราะว่า รถมันวิ่งกันเยอะมากเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมก็หามาให้ดูกันต่อเนื่องนะครับสำหรับที่สวยๆอย่างนี้ไปดูฝั่งนู้นกัน
ครับผม
เดินทะลุเลยครับคุณหนึ่งครับ
ได้เลยครับผม
นี่ท่านผู้ชมลองดูนะฮะแล้วข้างในเนี่ยเมื่อกี้คุณหนึ่งก็บอกว่ากี่ห้องนอนนะ
สองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวครับผม
เป็นออฟฟิศเลย
ใช่ครับผม
แล้วข้างบนเป็นดาดฟ้าด้วยใช่ไหมครับ
เป็นดาดฟ้าวางของได้ครับผม
ขึ้นไปยืนข้างบนได้เลย
ได้เลยครับผมขึ้นสามารถขึ้นดูข้างบนได้เลยครับ
ผมเคยมาแล้วให้คุณหนึ่งขึ้นไปแล้วนะครับจะรบกวนอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ
ครับผม ได้ครับ
ช่วยขึ้นให้ผมดูหน่อยนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับฝากข้อหัวใจให้กำลังใจหน่อยนะครับถ้าเจ้าของไม่ไปอยู่ต่างประเทศแกคงไม่ขายนะครับนี่ขึ้นไปปุ๊บนะมีที่เก็บของได้ด้วยสบายๆเลยนะครับ
ได้ครับผม ครับ
เสาเข็มก็ เขาเรียกว่าค่อนข้างจะแน่นหนาเลยนะครับนี่แกเดินได้หมดเลยนะครับไปยันลึกตรงนั้นเลยนะครับสบายๆเลยแล้วก็
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เมนชีตก็เป็น BlueScope ด้วยนะครับคุ้มค่ามากนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับไม่ได้เชียร์ขายด่านะอยากให้คนที่กำลังหาที่หาทางลองมาดูเอานะครับขายรวมทุกอย่างนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนี่ให้ดูบรรยากาศหมุนซะหน่อยในระหว่างรอคุณหนึ่งแกลงมานะครับนี่แล้วทำเลมันดีไงนะครับค้าขายได้อะไรได้หมดเลยนะครับแค่รถนี่ก็กินขาดแล้วนะครับ คุณหนึ่งอย่างนี้มาจากกรุงเทพมันไกลแค่ไหนอะครับ
ครับผม
จากกรุงเทพไกลไหม
120 โลครับผม
มาจากกรุงเทพ120 กิโล
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมากครับ
ถามกระซิบนิดนึงแถวนี้จะมาค้าขายต่างๆเนี่ยคู่แข่งเยอะไหมอะ
ครับผม อืมไม่เยอะนะครับแล้วก็การซื้อดีมาก
ทำไมคิดอย่างนั้น
เพราะว่าผมมองดูหลายๆธุรกิจเพราะว่าถ้าไปใน อู่ทองมาตั้ง17 กิโลนะครับแล้วไปด่านช้างก็อีก40กิโลแต่ตรงเนี้ยสามารถทำธุรกิจได้เลย
แล้วแหล่งคนซื้อคิดว่าคนซื้อมีอยู่เรื่อยๆลองมาดูก่อนลองมาชมก่อน
เรื่อยๆครับแล้วคนซื้อเยอะด้วยครับ ใช่ครับผม
ว่ามันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันครับคุณหนึ่งครับนี่แล้วของแถมนี่แกก็ให้หลายอย่างเลยนะครับมั่นใจอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมว่าน้ำไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วมครับผม
ไม่ใช่ว่าสร้างเสร็จน้ำท่วมไม่ใช่
ไม่ท่วมครับผมกล้าการันตีได้เลยครับ
คุณหนึ่งเป็นคนพื้นที่ด้วย
ใช่ครับผมผมคนพื้นที่ครับผม
อันนั้นสบายใจได้นี่ท่านผู้ชมลองมานะครับลองมาดูนะนี่แล้วเลยไปนิดนึงเขาเรียกว่าคลองมะขามเท่าไม่ไกลมากนี่ดูด้านข้างด้านนี้ เมื่อกี้คุณหนึ่งจะบอกว่าเจาะน้ำประปาเนี่ย160 เมตรถือว่าเพียงพอเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ที่เราจะสุดตรงไหนครับ
สุดตรงป่านู่นเลยครับผม
สุดสายตา
ใช่สุดสายตาตรงต้นมะพร้าวใหญ่นู่นนะครับ
ท่านผู้ชมนู่นไปยันท้ายสุดเลยคุณหนึ่งเราเดินไปดูสักหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
ตามคุณหนึ่งเดินไปเดินดูเรื่อยๆเลยนะครับว่าเป็นไงบ้างขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับ
ครับผม
ยังไงสนใจลองโทรหาแกนะคุณหนึ่งเบอร์เจ้าของนะครับ096 429 089 5197นู่นแกถมไว้4 ไร่แล้วนะอย่างคุ้มเลยนะครับเนี่ยมีศาลพระภูมิด้วย ตรงข้างหลังนี่กะไว้สร้างไว้ทำอะไร
ข้างหลังนี้คือ ทำอุปกรณ์พวกเสาพวกอะไรต่อเสาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้แสดงว่ามีพื้นที่ว่างอีกเยอะเลย
ใช่พื้นที่ว่างเยอะครับผม
แล้วอย่างเงี้ยครับคนอยากได้ทำเหมือนปลูกบ้านเนี่ยก็ใช้ได้เลย
ได้เลยเพราะตรงนี้ผมดินแน่นแล้วเพราะว่าผมบดอัดด้วยครับ
กระซิบนิดนึงฮะ
ครับผม
ข้างหน้าเนี่ยเอาไว้ทำมาหากิน
ใช่ข้างหน้าทำมาค้าขายใช่ครับผม
เอาไว้ขายของ ส่วนข้างหลังเนี่ยเอาไว้ปลูกบ้านนี่
ใช่ครับผม
ท่านผู้ชมมองมุมนี้นะครับใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยเป็นโกดังที่ลักษณะโปร่งโล่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
สูงกี่เมตรนะครับ
สูงสูงครับ7 เมตรนะครับข้างล่าง5 เมตรนะครับ ใช้คาออกมา5 เมตรครับผม
โอ้ก็ถือว่าสูงโปร่งโล่งใช้ได้เลยนะครับนี่ดูกว้าง20
ใช่ครับผม
เมตรนะครับยาวเนี่ยโกดังนะกว้าง 20 คูณ
ครับ
30 600 ตารางเมตรพื้นที่ในโกดังนี่ก็ เรียกว่าวางของหรือทำอะไรได้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนี่พอหันมาตรงนี้คุณหนึ่งครับ
ครับ
อบต.เลยใช่ไหมที่เราถามกัน
ใช่นี่ข้างๆนี่อบตเลยครับผม
อบต.
50 เมตรก็ถึงอบตแล้วครับ
เนาะประมาณ50 เมตรเนาะ
ใช่ครับ50 เมตรครับผม
อบต.พระพาชัยอู่ทองสุพรรณกว้างขอบคุณมากนะครับ คุณจาครับขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามากดแชร์กดไลค์กันทุกสื่อทุกช่องทางเลยนะครับ
ครับผม
ไปยันด้านท้าย
ใช่
อ๋อมีนาด้วยเหรอฮะ
ใช่ข้างหลังนี่คือเป็นที่ว่างครับ1 ไร่3 งาน 16 ตารางวา
อ๋อ
ก็คือ
แล้วใครทำนาอยู่คุณหนึ่งครับ
ตอนนี้คือให้เช่าทำนาครับผม
อ้าวอย่างนี้ใครจะมาซื้อต่อก็ให้เขาเช่าได้
ได้ให้เขาเช่าได้ครับผมหรือวันข้างหน้าถ้ามาซื้อจะทำเป็นโคกหนองนาหรือปลูกบ้านก็สามารถทำได้หรือจะทำเป็นรีสอร์ทให้เขาเช่าก็สามารถทำได้ครับ
หรือไม่ เอ้าอย่างนี้มันครบครันเลยเนี่ยฮะ
ใช่ครับผม
เป็นบ้านพักได้เป็นรีสอร์ทได้เป็นแหล่งทำมาหากินได้หมดเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับผม
เพราะว่าพื้นที่เนี่ยผมมองตรงนี้จุดเด่นของตรงนี้มันมีอยู่2อย่างคุณหนึ่งครับหนึ่งเนี่ยเขาทำให้หมดแล้ว
ใช่
มีการถมที่ไว้ให้แล้วนะครับสูงด้วยตรงนี้3
ครับผม
เมตรใช่ไหม
ใช่ครับผมตรงนี้3 เมตร
แล้วก็นอกจากถมที่แล้วเนี่ยมีการปลูกสร้างโกดังไว้ให้แล้ว
ใช่ครับผม
แล้วสำคัญคือทำเลมันโคตรดีเลย
ใช่ครับผม
นี่ สุดป่าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสุดป่านู่นเลยครับผม
ขอบคุณคุณจามากโอ้แชร์ให้เต็มเลยนะครับใครเข้ามาแชร์กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1ทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
มีโชคมีลาภอย่างนี้ใช่ไหมที่จะขาย
ใช่ครับผม
แน่ มีเสานะครับเสาคอนกรีตมีวงคอนกรีตบ่อคอนกรีตนะครับนู่นสุดสายตานู่นเลยนะครับ
ครับผม
แล้วหันไปข้างหน้าคุณหนึ่งครับนี่
ครับ
โกดังก็ยังอยู่กับเรา
อ่าครับ
โอ้อยู่กับเราอย่างสวยอย่างงามเลยนะครับ
ใช่ครับ ช่วงเย็นชิลๆครับบรรยากาศทุ่งนานะครับ
คุ้มค่า สบายสบาย
ใช่ครับผม
ถามเรื่องนี้นึงครับเรื่องฮวงจุ้ย โกดังเราเนี่ยหรือบ้านเราหรือทิศเราเนี่ยหันหน้าออกถนนลาดยางทิศอะไร
ทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับผม
ตะวันตกเฉียงเหนือ
ใช่ครับผม
ท่านผู้ชมใครเห็นรถวิ่งมั่งมาอยู่ด้านท้ายแล้วไม่ใช่ด้านท้ายสิคุณหนึ่งด้านกลาง
ครับ ด้านกลาง
ตรงเราอยู่นี่คือเป็นด้านกลางเท่านั้นกับ 5 ไร่
ใช่ครับ
3 งานนะครับอู่ทองสุพรรณวันนี้เจ้าของขายเองเลยในราคา 11.8 ล้านขายในราคาถูก เขาเรียกว่าต่ำกว่าทุนแล้วกันเนาะ คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับใครสนใจลองโทรมาเบอร์แกแล้วกันคุณหนึ่งเบอร์ก็คือ 096 429 5197ช่วยพิมพ์มาหน่อยทุกคนช่วยพิมพ์มานิดนึงนะครับเบอร์นี้เลย 096 429 5197 ตอนนี้แอดมินก็ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะได้เห็นบรรยากาศกันนะครับวางแค่ 500,000 เท่านั้นขอดูด้านนี้หน่อยสิครับนี่
ครับผม
เดิมๆมันเป็นความต่ำเท่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชม
ทุ่งนาเลยครับประมาณ2เมตร70ถึง3เมตรนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยที่เราระดับทุ่งนา
ใช่ระดับทุ่งนาเลยครับผม
แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้วเราเปลี่ยนใจคือถมสูงกว่าระดับถนนเนี่ยขึ้นไปอีก 50 เซน
ใช่ ใช่ครับผม
แปลว่าน้ำท่วมก็ไม่ท่วม
ไม่ท่วมครับ
ซึ่งมันก็ไม่ท่วมอยู่แล้ว
ไม่ท่วมอยู่แล้วครับ
บ่อน้ำบาดาลก็อยู่ในพื้นที่ตรงไหนนะฮะ
ใช่ครับตรงนี้ครับตรงหลังคาสีแดงเนี่ยครับผม
นี่หลังคาสีแดงเจาะลงไป
ใช่160เมตรครับผม
ตรงนี้มีน้ำอะไรบ้าง
มีประปาครับผมน้ำประปาของอบต ครับ
หรือจะใช้น้ำที่เราเจาะก็ได้
ใช่ครับผม
ใช้ได้2ระบบเลย
ใช่ครับผม
โอ้อย่างคุ้มค่าเลยนะครับมองเห็นโอกาสในอนาคตเลยนะครับว่าเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะจะทำรีสอร์ทข้างหลังก็ได้นะครับจะทำร้านอาหารก็ได้ร้านขายของก็ได้นะครับโอ้สารพัดหรือจะมาปลูกบ้านก็ได้หรือไม่ต้องทำอะไรหรอกครับซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตผมว่ามันคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับผม ใช่ ครับผม
ผมถามคุณหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ผ่านการเปิดร้านขายของมาบ้างหรือยัง
ยังเลยครับผมเพิ่งเสร็จบาดๆเลยครับ
สร้างเสร็จ คุณจาขอบคุณมากคุณจาบอกว่าเป็นศูนย์กระจายสินค้าก็ได้
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
เหมาะเลยนะครับเป็นร้านสะดวกซื้อก็ยังได้
ใช่ครับผม
สารพัดนะครับ
ได้ทุกอย่างเลยครับผม
มันสร้างไว้แล้วนะครับ คุณหนึ่งมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมคุยกันมาเรื่อยๆแล้ว
ครับผมยังไงฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าสนใจนะมาเข้ามาชมมาดูได้เลยครับถ้าถูกอกถูกใจก็มาต่อราคามาคุยกันได้ นะครับ
คุยได้ง่ายๆขอให้นัดมาชมกันก่อน
โอเค
ที่เบอร์อะไรนะครับ
ใช่ครับ 0964295197ครับผม
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับที่ดินสวยๆพร้อมสิ่งปลูกสร้างคุ้มค่ามากที่อู่ทองสุพรรณบุรีตำบลพระพาชัย ใครไม่รู้อยู่ตรงไหนจับพิกัดเลยนะครับติดกับอบต.พระพาชัยอู่ทองเลยนะครับแล้วท่านก็จะซูมมาท่านก็จะเห็นโกดังตรงนี้อยู่เลยนะครับแล้วก็นัดชมได้ตลอดเวลา วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับขอให้ทุกคนเข้ามาชมร่ำรวยมีความสุขทุกท่านและขอให้คุณหนึ่งขายได้ไวๆใครซื้อไปก็ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีทุกคนในการทำธุรกิจในการต่อยอดที่ดินผืนนี้ให้สร้างความสุขให้สร้างความเจริญให้แล้วกันขอบคุณมากครับคุณหนึ่งครับ
ครับผม ครับครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนดูเยอะไหมพี่